สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ของเรานั่นเอง แต่ว่านี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ พอดีผมมี gameplay ของ ตัวละครตัวใหม่นะฮะ เป็นทางด้าน Hunter นะครับ จะมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะ เป็น gameplay ของตัว Iguana นั่นเอง โอเค ก็เริ่มดูกันได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะ ซึ่งแบบตัวใหญ่มากเลยนะฮะ ตัวนี้ ตัวค่อนข้างสูงทีเดียวเชียว แบบ อื้อหือ แบบตอนกดแชร์นี่แบบค่อนข้างนานนะฮะ ในการตี โอเคครับ ตัวนี้จะมี skill กระโดดนะครับ ตอนแรกจะกระโดดได้สองชั้นนะ skill ตัวนี้จะสามารถกระโดดได้นะฮะ กระโดดขึ้นที่สูงแล้วก็กระโดดพุ่งลงมานะฮะ แต่ว่าถ้าโดนเซอร์เต็มๆเนี่ย เซอร์จะบาดเจ็บนะครับ เห็นไหม แบบ โคตร โคตรดีเลยมากเลยนะครับ เวลากด กดแช่ตี อันนี้กระโดดสอง step นะฮะ แต่นี่ครับ ตอนที่พุ่งลงมาถ้าว่าโดนเซอร์อาจจะ stun เอ้ยไม่ใช่ stun มันจะบาดเจ็บนะฮะ ตอนแรกจะกระโดดได้สอง step นะ แต่ว่าตอนแรกจะกระโดดได้สอง step นะ แต่ว่า ถ้า skill อัปเกรดมันจะกระโดดได้สาม step นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นกระโดดสาม step นะ เห็นไหม ปึ๊บ แต่ว่าถ้ากระโดดติดข้างบนน่ะ มัน มันจะ มันจะตกลงมาเลยนะฮะ แบบมีสิ่งก่อสร้างหรือพวกต้นไม้ข้างบนเนี้ย มันจะหล่นลงมานะครับ ถ้าชนนะ ถ้าผมว่าตัวนี้โจ๊กจุกวนค่อนข้างที่จะอาจจะจุกง่ายนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่กระโดดไกลนะครับ แต่ค่อนข้างเดินเร็วนะฮะ ดูครับ ดูตอนนี้นะฮะ คือถ้ากระโดดลงบนตัวเซอร์ เห็นไหมครับ ล้มเลย น่าจะบาดเจ็บขั้นหนึ่งหรือสองขั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนดู gameplay อย่างสนุกนะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ